สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Mini World Block Art ค่ะ เย้ วันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับไม้จ้า
เย้
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเปิด ลักกี้บล็อก ค่ะ โอ้โหทุกคนดู
เย
ลักกี้บล็อก ดิ้ ก็คือแบบนี้นะคะ
เย
ต้องแข่งกันเปิด
้
ลักกี้บล็อก ค่ะทุกคน ใครไปถึงเส้นชัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะทุกคน
เย้ เย้ ผมยอมแพ้แล้วผมไม่เล่นเลยผมยอมแพ้แล้ว
ทำไมอะทำไมอะ
เย้
อยากให้พี่ชนะเหรอ
ยอมแพ้
พี่เก่งใช่ปะล่ะอยากให้พี่ชนะใช่ปะล่ะ
ไม่ จบแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
พูดอย่างนี้ผมไม่ผมไม่ยอมแพ้แล้วอย่างเงี้ย
โอเคพร้อมยังพร้อมยังเราจะเริ่มเปิดกันแล้วนะ
ฟิวอ่ะ
อุ้ยกระโดดไปไหนเนี่ยโถเอ้ย
จะกระโดดไปแกล้งพี่ขวัญซะหน่อย
ว้ายมาไม่ได้หรอกโอเคพร้อมเปล่า
ของไม่หายด้วยพร้อมแล้ว
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าเริ่มนะสามสองหนึ่งเริ่มโอเค คุณนานจัง
ขุดนานจัด
คุณนานเกินขุดมาแล้วได้กับอ่ะอ้าวได้เป็นลัคกี้บ็อก
เย่ผมได้ ขุดมาแล้วได้กล่อง
อ๋อแล้วก็เปิดต่อโอเคทุกคนเราจะได้รับอะไรได้รับลัคกี้บ็อกอะไรเนี่ยเปิดลัคกี้บ็อกได้ลัคกี้บ็อกผมโยนทิ้งได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
เฮ้ย ผมได้หมวก
ผมได้ลัคกี้บ็อกอ่ะเสียเวลาผมอีกมันเนี่ยอุ้ยหมวกเพชรด้วยนะ
พี่ขวัญมันต้องคลิกพี่ขวัญมันต้องคลิกขวาเปิดเรื่อย
นั่นแหละพี่ก็คลิกขวาเปิดเรื่อยๆแล้วมันได้ลัคกี้บ็อกไง
ๆนั่นแหละแล้วพี่ก็คลิกขวาเปิดอีกทีนึง
เออก็เนี่ยมันก็ได้ลัคกี้บ็อกอีกแล้วอ่ะ
เปิดอีกเปิดไปเรื่อยๆเลย
เปิดไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
เออเนี่ยมันเปิดไม่ได้แล้วเนี่ยพี่ไม่เปิดแล้วช่างมัน
<laughs>
มันเปิดสองรอบแล้วมันไม่ได้ของไงทุกคนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มีหมวกด้วย
ไปแล้วครับไปต่อกล่องที่สองเราจะได้ไอเทมอะไรอืมได้รับได้รับบล็อกพิเศษ
ผมได้อาหารแหละ
เนี่ยได้ลัคกี้บ็อกมาอีกแล้วอะคืออะไรอะ ให้เปิดอีกเหรอ
พี่เปิดไปเรื่อยๆพี่เปิดจะได้ของไม่ใช่เหรอใช่
เปิดบ่อยเกินเปิดแล้วกล่องนี้จะได้ของดีแน่ๆบอกเลย
ไม่
หุ้ยนี่ไงอ่า
อุ้ยอาวุธ อุ้ยผมได้คาถา
อุ้ย อุ้ยเขาทำอะไรอ่ะอุ้ย
นี่ไงคาถาไฟ
อุ้ยอ้าฮ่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 าอย่าทำลายฉัน
อ้า
แย่มากเลยทำไมฉันไม่เห็นได้ของดีบ้างเนี่ยอืม
ว แข่งแข่งกันใครขุดหมดก่อนไม่ใช่เหรอถ้าแรกว่าผมแกล้งพี่ได้สินะ
ก็ใช่ไงก็แกล้งได้ก็ไม่ได้บอกว่าไม่แกล้งไม่ได้นะ
โอ้อาหารอีกแล้วเหรอ
ทำไมพี่ได้แต่ลัคกี้บ็อกเลยทุกคนได้เพิ่มมาสามกล่องแล้วเนี่ยโอ้ย
แน่ <laughs>
โอ้ยเจ็บ
เขาเรียกว่าตัดกำลังคู่ต่อสู้
เจ็บจังเลยแต่ผมมีขนมปังกินทันไหมเนี่ยโอเค
เปิด
โอเคเปิดต่อไม่รอแล้วนะ
เปิด
อะ
อ๋อมันจะเป็นลัคกี้บ็อกที่พี่เปิดไม่ได้
เออใช่ คือเปิดมันก็ได้เป็นลัคกี้บ็อกที่แบบเอามาวางแล้วก็มาแบบ
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
โอ้เจ็บโอ้
นี่แน่ เย้
ย
แต่กำลังคู่ต่อสู้
แย่มาก แย่มาก
พี่ขวัญไม่ต้องรีบรีบไปไหน
รีบดิ พี่ไม่ได้ของดีเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย ลักกี้บ็อกอีกแล้วอันไหนที่ได้ลักกี้บ็อกผมบอกเลยไม่ต้องเปิดปล่อยทิ้ง
ใช่พี่ไม่เปิดแล้ว อุ้ยทำไมพี่ได้แต่ขนมปังเนี่ย
อร่อยอะพอพี่ขวัญรีบไปไหนใจะเย็น
รีบดิ เดี๋ยวไม่ชนะ ใครถึงเส้นชัยก่อนชนะไงล่ะ
ไม่เอาอย่ารีบสิ
ไปแล้ว เปิด ได้อะไรเนี่ย อุ้ย อันนี้แรนดอม น่าจะได้ชุดหรือเปล่า อุ้ย ได้เป็นรองเท้าเพชรมาทุกคนใส่ก่อนรองเท้าเพชรนี่
อุ้ย รองเท้าเพชรกันไฟได้หรือเปล่านะ
ไป ไม่รู้เหมือนกันน่ะหนา
ถ้างั้นต้องลองแหละนะนี่แน่เอาไม่โดนนี่แน่
อย่าเลยอย่า อย่า โอ๊ย เจ็บจังเลย ไม่เป็นไร มีขนมปัง กินเพิ่มเลือดได้ อ้าว โอเค เปิดลักกี้บ็อกต่อนะคะทุกคน แรนดอม มาดิครับ อุ้ย ผมได้ขวาน
พี่ทำอะไรอ่ะ
ผมได้ขวาน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
นี่แน่ อุ้ยไม้ติด slow <laughs> นี่ไงแกล้งไม้แล้ว
อ๋อสโลว์
ได้แกล้งไม้แล้วทุกคน
นะ
ทำให้ไม้แบบติด slow จะได้เปิดช้าๆ
มาดีมาดี
โอ๊ยติดไฟ
นี่แน่ อะไรอ่ะ
โอ๊ย ติดไฟ โอ๊ย ติดไฟ
อ๋อติดพิษติดพิษ
โอ๊ย ใช่หรอ
เอาล่ะใช่ผมมีรถไฟพีระมิดแล้วแหละ
โอ๊ยสนุกเลยเนาะ สนุกเลยนะเราเนี่ย เอาสโลไปกิน
เอาไฟไปกิน
เปิดแล้ว อุ้ย โอเค โอ๊ย เจ็บ <laughs> อุ้ย ไม่เอา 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 ไม่ตาย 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 อ่า โอเค
พี่ขวัญขี้โกง
โห กว่าจะขุดได้คือขุดช้ามาก ขุดช้ามากเลย
ช้าจริง
ไม่ ต้องขุดแล้วเปิดเลย อย่าขุดแล้วไปเปิดทีหลังนะ เห็นนะเมื่อกี้
อ้าวไม่ได้เหรอ
รีบขุดเลยอะ ไม่ได้เด้
เฮ้ยนี่แหละใครกันผมฆ่าพี่ก่อนดีกว่านี่แหละ
อุ้ย ได้กางเกงเพชรมาใส่ด้วย อุ้ย เป็นกระโปรง อ้าย อ้าย
พี่ขวัญต้องตายพี่ขวัญต้องตาย
นี่แน่ ติดสะ โอ้
นี่แหละ
ย
double kill
ไม่เป็นไร ก็แค่วิ่ง เรามีไก่ เรากินไก่เพื่อเพิ่มสปีด
โอ้ผมได้คาถาซ้ำอีกแล้วอ่ะ
ก็ดีไม่ใช่เหรอ
คาถาซ้ำมันดีตรงไหนนะไม่ดี
ไม่รู้สินะ แต่ตอนนี้ผมรีบก่อน
ไม่ผมจะฆ่าพี่ผมไม่ให้พี่ไปไหน
เฮ้ยมันนับคิวนี่ เห็นปะ ไม้ฆ่าพี่ได้สองตัวมันนับคิว
ใช่ อุ้ย save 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 save
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 save ก่อน
พี่ขวัญปุ่ม save อยู่ข้างหน้า
save แล้วใส่เสื้อก่อน นี
อุ้ยพี่ขวัญได้เสื้อด้วยวะ
่ ใส่เสื้อแล้วกระโดดไปเปิดตรงนี้เลยจ้า
เสื้อพี่ขวัญจะกันไฟได้หรือเปล่านะ
เราไม่เน้นคิวกัน แต่เราเน้นว่าใครไปถึงก่อน เส้นชัยก็ชนะ
ได้เหรอ
อ้า จะตาย
นี่แน่ นี่แน่
อย่าแกล้งกัน
<laughs>
<laughs> ทำไมชอบแกล้ง อุ๊ย ได้ลอง เอ้ย อันนี้รอบนี้ได้กางเกง เอ้ามีกางเกงแล้วอะ
ผมไม่ได้แกล้งสักหน่อย
อ้าว ตก ตก ตกเอง
พี่ขวัญอันนี้ผมไม่ได้แกล้งแล้ว
อันนี้ตกเองไง
เฮ้ยผมได้คาถาใหม่อีกแล้ววะอะไรอ่ะ
คาถาเยอะเนาะ
increase increase เอ พี ใช่ผมเป็นนักเวท
โอ
จอมเวทที่เรียก้จอมเวท
จอมเวทเฉย
ใช่ผมเป็นจอมเวท
ไปแล้ว ผมมาดูสิครับว่าอันนี้กล่องนี้ผมจะได้ โอ้ย ได้อะ เก็บของก่อนเก็บของก่อน
โห ได้ไก่วิจังหวะนี้แหละเนี่ย เนี่ยนะ
แกล้งเก่งแกล้งเก่งไง
<chuckles>
แกล้งเก่ง ของเขานี่เยอะเนาะอุ้ยติดไฟเว้ยเจ็บอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ย เขาใช้กี่ทีเนี่ยถามก่อน
<laughs>
ใช้คาถากี่รอบโอ้โห
ผมมีสองคาถาอะ ผมมีคาถาพิษกับคาถาไฟอะโอ้ได้คาถาพิษสองอัน <chuckles> โอ้มัน cooldown ซ้อนนี่หว่า
เอ้ย
อุ้ยโอ้โห
<laughs> ตกเหรอ
ตกจริงพี่ขวัญ
ถือว่าใช้ได้ถูกจังหวะ <laughs> ถือว่าใช้ได้ถูกจังหวะ
แหมยืนเล็งเลยไหมเนี่ยเมื่อกี้
จังหวะเขากำลังจะกระโดดพอดีทุกคนแล้วเขาก็ตกลงมาตาย
ยืนเล็งยืนเล็งเหรอยืนเล็ง
<laughs> อย่านะอย่านะอย่านะอุ้ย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 
ยืนเล็งเหรอยืนเล็งเหรอ
อุ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อนจังเลยร้อนจังเลยอุ้ยอุ้ยร้อนอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ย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 พอแล้ว
นี่แน่ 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 นี่แน่
<laughs> ไม่ต้องทำมาหากินกันเลยนะ
เนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
<laughs> ไปก่อนหนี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 
ไม่ต้องรีบ ไปไหน
หนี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 
จังหวะนี้แหละพี่ขวัญหนีขุดดิครับรออะไร
เอามีหมวกแล้ว
เนี่ยว่ะตัวเขายังถึก
มีหมวกแล้วแต่ก็ไม่ได้กันเลยขนาดนั้นเลยนะเอ๊ะมาอีกแล้วไอ้นี่มาเล่นอีกแล้ว
ขวา <chuckles> นี่แน่ อะไร
เอ๊ะนี่แน่
แน่แน่
ก็โอ๊ยตายอ่ะทุกคน เอากระโดดพลาดอีกแล้วตกเองอีกแล้วเกลียนน่ะอยากได้บ้างอ่ะเปิดได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยไก่เดี๋ยวเอาไปทำอะไรเนี่ยอย่าใช้พอแล้ว
<chuckles> อะไรผมใช้กล้อง
เหรอเหรอพอ
พี่ขวัญ
อย่าใช้ โอ้ย ฉันได้บ้างนะโอ้ยฉันได้ลัคกี้บ็อกซ์ฉันไม่เปิดต่อนะ
<chuckles> เปิดไปก็ได้แต่ละละมันก็ได้เดิมอ่ะ
ตื้อตื้อตื้อใช่ใช่ใช่ด้านเดิม
เปิดกล้อง
เขาเปิดกล่องรัวๆเลยทุกคน
เฮ้ย ได้แต่อะไรเนี่ย
อะไรอาหารได้อาหารมากิน
ได้ได้แต่อาหาร
อยากได้คาถาบ้างโอ้โหได้ลัคกี้บ็อกมาเพิ่มอีก
ได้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 
เอา
ได้ดิพี่ขวัญได้ดิพี่ขวัญ คาถาพี่กับคาถาผมใครมันจะแน่กว่ากัน
คาถาไม้มันแรงกว่าทุกคนมันมี damage อ่ะโอ้ยเจ็บพอแล้
นี่เลย <laughs>
วนี่ก็ยิงรัวเลยมันไม่ติด cooldown เลยหรือไง
<laughs>
ไป save ก่อนทุกคน
ผมหยุดตั้งนานแล้วคาถาผมมันคาถาไฟเฮ้ยอะไรมา save ตรงนี้อะโกงอะ
แย่ว่ะ เอ้าโกงอะไรอ่ะไม่ได้มีกฎนี่ save ก่อนได้
ลักกี้บล็อกอีกแล้วงั้นผมไป save บ้างดีกว่า
โอ้ยเปิดได้ลัคกี้บ็อกอีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหมมันลกตัวมากเลยอะ
เฮ้ยไม้เร็วว่ะไม้เร็วอ่ะมันจะไปแล้วทุกคนมันจะหนีเราแล้วอ่ะ
แน่นอน พี่ไม่มีทางแซงผมได้หรอก
เราต้องได้คาถาที่มันเกรียนไม้ได้ด้วยอ่ะไม่งั้นไม่ได้นะเนี่ยขอคาถาโอ้ยอะไรเนี่ยได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
เปิดโอ้ยทำไมได้แต่ลักกี้บล็อกอะ แอะ
<laughs> อ๋อพอแล้ว งฉันแกล้งแกทีเดียวแกตกกลับมาแบบสามสี่คาถาคืออะไรครับโคตรโกงเลย
<laughs>
โอ้ย
ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย
อ้าตก แล้วมาโดดตกอะไรตรงนี้เนี่ย
เปิดแปะ
<laughs> เปิดเหรอ ใช่เหรอ
เฮ้ยได้ชุดเกราะด้วยแหละ
โอ้ยเขาไม่ชุดก่อแล้วอ่ะเธอ <laughs> เห็นนะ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 รังแกกันอีกแล้วเอาติดสโลไปเขาอยากได้บ้างอ่ะทำไมไม่ได้เลยวะทุกคนไม่เข้าใจว่ะ
<laughs> <chuckles> <chuckles>
กระโดดมาแล้วโอ้ไม้เขานำเราอยู่อ่ะ
นั่นแน่พี่ไม่ทางผมนำผมได้แล้วอะไรได้ลักกี้บ็อกอีกแล้วอะ
ไม้เขานำเราอยู่อ่ะ เออใช่ไงหลังๆมาแบบมีแต่ลักกี้บ็อกอ่ะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แบบ อะ
เฮ้ย
อะ
มาแล้วเว้ย
อะไร
ไม่รู้ว่าไม่รู้คืออะไรเป็นคาถาแบบมีปีกไม่รู้คาถาอะไรเหมือนกัน
จะโหดนะ ไม่โหดแน่เลยอะ
ต้องติด cooldown ติด cooldown อยู่อ่ะเมื่อกี้ไม่น่าใช้เลย
<chuckles>
<laughs>
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้ละอย่างนี้ไม่ได้ละ
ไม่ต้องไล่เวทไม่ต้องไล่เวทเกิดไกลมากโอ้
อย่างนี้ไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ได้ละ
my god
อย่างนี้ไม่ได้ละ <chuckles> ต้องตัดกำลังพี่ขวัญเฮ้ยผมลืมเปิดกล่องเมื่อกี้เปิดก่อน
โอ้ my god คาถาเราเสร็จว่ะคาถาเราเสร็จว่ะเอ๊ะอะอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเมื่อกี้ก็ใช้ใส่ไม้แล้วไม้ไม่เห็นเจ็บเลยนี่
นั่นแหละสิงงเหมือนกัน
อย่างแกเดี๋ยวเราจะโยนให้ดูดิทุกคนมันได้แต่ไก่อ่ะพี่ได้แต่ไก่อ่ะมีแต่ไก่มากินน่ะ
ผมเป็นคนดีจะตาย
ไม่เชื่อโอ้ยอยากได้คาถาบ้างอ่ะไอ้
<laughs> พี่ขวัญเคยแกล้งอะไรผมไว้ผมจำได้นะ
ไม่อันนี้โดด อันนี้โดดพลาดเอง
ไม่ก็ผมสโลว์พี่ไง
หูแล้วไกลมากเลยอ่ะไม่นะทุกคนเราต้องได้ของแกล้งอะต้องให้เขาตายแล้วเขาเสียเวลาไม่นะ
<chuckles> <chuckles>
ขอเถอะขอเถอะคาถาไฟมันได้แต่ชุดอะไรกันครับเนี่ย
พี่ขนมปังอีกแล้วอะอะไรทำอะไรผม
พอหยุดแกล้งกันก่อนให้เปิดเท่ากันก่อนไม่ได้หรอ
<chuckles>
จริง
พี่พี่เรียกไม่งั้นพี่จะเรียก
อ่อนให้ผมหน่อย
ไม่เอา
อ่อนให้ผมหน่อยผมเป็นเด็กน้อยตาดำๆ
ผมบอก ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วผมจะยอมแพ้ตั้งแต่ต้นเกมพี่ไม่ยอมให้ผมยอมแพ้ไงพี่ท้าทายผมพี่ต้องโดน
ยอมแพ้เลยตอนนี้ยอมแพ้เลยตอนนี้ยอมแพ้เลยตอนนี้ยอมแพ้เลยเร็วตอนนี้ต้องยอมแพ้แล้ว
ไม่ พี่ท้าทายผมพี่ต้องโดน ไม่ไม่ ได้เลยงั้นผมจะผมจะไม่เปิดแล้ว
เออยอมแพ้นะต้องเปิดนะ
แต่ผมจะยืนแต่ผมจะยืนแกล้งพี่นะ
ไม่เอาโอ้ยเจ็บอ่ะ
<laughs>
เจ็บเกิน
ผมไม่เปิดแล้วก็ได้แต่ผมจะยืนแกล้งพี่นะ
คาถาเยอะจังอ่ะ
<chuckles>
มันเหลือแค่สี่กล่องมันจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ
พี่ขวัญไม่เปิดนะพี่ขวัญ
เดี๋ยวหาอยู่เร็วโอ้ดูดิได้แต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนคาทงคาถาไม่มีหรอกนะโอ้ยเขาเตรียมจะชาร์จ
คือแบบเขาสวยเขามีโดดงโดนัทด้วยอะ
เขาเตรียมจะชาร์จเตรียมจะชาร์จพี่แล้วทุกคนขอทำไมมันได้แต่ชุดมันโอ้ยติดสโลรู้นะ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 
เฮ้ย <laughs>
ก็พอดีว่าผมรู้ว่ะเอ้ยโอเค
อุ้ยสุขท่าอีกแล้วอ่ะอุ้ยโอ้โห
อ้าว อะไรเนี่ย
ดาบ <laughs>
ดาบเลยตีไกลขนาดนี้เนี่ยขี้โกงอ่ะไม่มีแต่ของขี้โกงอันนี้เป็นดาบได้หรือเปล่าขอลองหน่อยนะไม่ได้ตีไม่ได้โอ้โหจบละ
คุณขวัญ <laughs>
อย่า อย่าทำร้ายผม
เจอดาบผมไปเลยไงนี่แน่
อ้า อย่าทำร้ายผม
โอ้คาถาผมเต็มเลยอะ <laughs>
ของแม่งโคตรฟูเลยทุกคน
<laughs>
ของเราแบบไม่มีอะไรเลยนี่ขนาดโอ้โหมาเปิดลักกี้บ็อกใน Mini World ยังเกลืออีกอะเนี่ยพี่ขวัญเนี่ย
อุ๊ยกางเกงแหละ
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย
อะไร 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 อะไร
เอ้า
บัฟ <laughs> บัฟให้ตัวเอง
แล้วมันเป็น buff ทั้งนั้นเลยอะ
เฮ้ย บัฟขุดไวเปล่าน่ะ บัฟอะไรอะ
ไม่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 ได้ขุดไว
พี่ขวัญพี่ขวัญตายนะ
โอ้ยไม่
พี่ขวัญตายนะ
โอ้ยตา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 ยติดไฟ
<chuckles>
โอ้โหโดนแกงว่ะ
<chuckles>
โดนแกง
ลักกี้บล็อก โห นึกว่าจะให้คาถา
โดนแกงแรงจริงๆ
พี่ขวัญ
ที่เผลอไปกดวาง
มันก็เป็นมันเป็น checkpoint นี่
ไม่อย่าเพิ่งเข้าสิ
ข้างหน้าเขาเป็นอะไรอะ
รอก่อนรอก่อน
แน่ พี่จะเข้าเส้นชัยแล้วพี่จะบอกพี่ชนะใช่ไหม
รอก่อนไม่รอก่อนให้รอก่อนรอก่อนเข้าใจคำว่ารอ
แอะ นี่แน่ <laughs>
อย่าแกล้งอย่า
นี่แน่
เจ็บทำไมต้องแกล้งกันด้วยอ่ะเนี่ยคนเราอ่ะชอบแกล้งอ่ะ
<laughs> ก็ผมบอกพี่ผมยอมแพ้พี่ไม่เชื่อผมอะ
เอ้า เอ้าแล้วลักกี้บ็อกพี่หายได้ลักกี้บ็อกเพิ่มเพิ่มเฉยไปแล้ว
อะไร
เย้
อ้าว อะไรไม่ต้องเลยผมชนะ
ผมชนะค่ะทุกคนผมเข้าก่อนน้องๆก็เห็นใช่ไหมว่าพี่เป็นคนเข้าเส้นชัยก่อนเพื่อน
นี่ไง ไม่ ไม่ไม่ไม่
พี่เป็นคนเข้าเส้นชัยก่อนเพื่อนคือพี่ชนะเว้ยทุกคน
ไม่ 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 ไม่ไม่
โอ้โคตรแย่ทุกคนโคตรแย่เลยอื
ไม่ พี่บอกให้ผมยืนรออะ อุ๊ย อุ๊ย
มอืมอืมอะไรอะไร
เนี่ย นี่แน่
อะไร
<laughs> อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม
ตายตายตายซะ
ฮัลโหลนี่แน่
ตายซะ ตายซะ
จงติดพิษ จงติดไฟ
โอ้ยตาย
<laughs> พี่จะสู้ผมอย่างนั้นเหรอ
อะไรกันครับเนี่ยไหนก็มาสิครับ
อ๋อเหมือนเขามาให้มาพี
ผมพร้อมสู้คุณอยู่แล้ว
วี พี กันใช่ไหม
ไม่แน่ใจอาจจะใช่โอ๊ย
อุ๊ย บัฟวิ่งไว บัฟวิ่งไวเขาวิ่งโคตรไว
โอ๊ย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  โอ๊ย
อุ๊ย
อืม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 อื
อุ๊ยอุ๊ยตีไวด้วย อุ๊ย อุ๊ยเอือ
ม
<chuckles>
ได้แก้แค้นแล้วได้แก้แค้นแล้วโอ้ยได้แก้แค้นแล้วทุกคนหลังจากที่คาถาของเรามันเป็นแค่คาถาเลยก็ดูเพิ่มบัฟให้ตัวเองเนี่ยตอนลักกี้บ็อกนี่ไม่ได้แบบช่วยอะไรเล
โกงโกงโกง โกง <chuckles> นี่แน่
ย หืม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 หื
โอ๊ยโอ๊ย
ม
เหมือนโกรธอะ
โกรธจริงบอกเลยว่าโกรธมาก <laughs> ผมแกล้งคุณไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> อา
อือฮึ
ติดไฟอีกแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยตายด้วย โดนไฟเผาตายอ๋อทุกคนโอเคเป็นยังไงบ้างคะกับการเปิด ลักกี้บล็อก ในเกม Mini World นะคะทุกคนมันมันดูของไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยเหมือนแบบ
ผมว่า
แบบใน Minecraft อะไรอย่างงี้
ผมว่าผมสนุกมากเลยอะ เอาจริงนะ
สนุกยังไงได้แกล้งฉันไงได้แกล้งฉันนี่ไงเนี่ยโอ้โหคาถาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะเท่ากับว่าไม้ก็เป็นผู้ชนะนะคะเพราะว่าเขาเปิดหมดก่อนนะทุกคน <laughs> แต่ว่าพี่ขวัญก็
เย้ เย้
พี่ขวัญก็นะเก่งกว่าจริง <laughs> แค่ดวงแบบแค่ดวงไม่ดีอ่ะทุกคนเปิดได้อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน <laughs> โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อะไร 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 อะ <chuckles>
subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบาย